สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับ โอ้โห ดูนี่เลยครับ ปูนาครับ ฝนตกครับเมื่อคืน ตอนนี้ก็ยังตกอยู่ครับผม ปูนาออกเยอะมากครับ ดูสิ ปูนาสดๆเลยครับ เขาจะออกมากัดต้นข้าวกินครับ ถ้ามีน้ำดูสิ นี่จับเมื่อคืนครับผม ปูนาสดๆเลยครับ ถ้าเขาตัดกัดต้นข้าวกินนี่เรียบร้อยเลย ถ้าไม่จับออกครับ นี่ฝนยังตกอยู่เลยครับผม ดูสิ เมื่อคืนก็ตกประมาณนี้แหละ นี่ก็ตกช่วงกลางวันก็ตกอีกรอบดูสิ บรรยากาศชุ่มฉ่ำครับ ช่วงนี้ฝนตกติดๆกันเลยครับ 2 วัน ดูใบไม้สิ โอ้โห สวยงามเลยครับ ดูสิ ได้น้ำฝน สวยงามมากครับ เมื่อคืนก็ออกไปเลาะทุ่งนาก็เห็นปูออกเยอะก็เลยจับมา ดูสิ ไม่รู้จะทำเมนูอะไรครับ ปูสดๆ คิดเมนูไม่ออกเหมือนกันครับ ว่าจะทำอะไรทานครับ ต้องรอแม่ครัว พ่อครัว คนทำกับข้าว เมื่อคืนก็เดินส่องตามทุ่งนาครับ ปูออกเยอะมากครับ แล้วก็จับมาได้ประมาณนี้ครับผมน้ำขังตามทุ่งนาครับนี่ดูสิฝนยังตกอยู่เลยครับผม เริ่มมีน้ำแล้วครับตามทุ่งนาครับผม บรรยากาศท้องทุ่งนาเริ่มมีข้าวก็เริ่มยาวขึ้นพอได้น้ำฝน แล้วก็เริ่มมีน้ำขังบ้าง อันตรายสำหรับต้นข้าวก็คือปูกับหอยเชอรี่ครับผม เพราะเราไม่ได้ใช้ยา ถ้าใช้ยาเขาก็สัตว์น้ำเขาก็สูญพันธุ์ ก็เลยไม่ได้ใช้ครับ นี่ก็ไปจับมาครับเมื่อคืนนี้ เดินส่องกลางคืนครับเขาจะออกมากลางคืน ก็อันตรายสำหรับต้นข้าวเหมือนกันครับปู มาทำอาหารได้ครับผม ปูสดๆ ก็ฝากติดตามด้วยครับผมหนุ่มสุรินทร์พออยู่พอกิน ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยครับ เมื่อคืนก็ออก ไปจับปู ก็ได้ปูประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวคืนนี้ว่าจะออกไปส่องอีกครับผม เพราะถ้าไม่จับออกก็ เดี๋ยวเขาตัด กัดต้นข้าวกินหมดครับ คิดไม่ออกว่าจะทำเมนูอะไรปู ก็ไม่ค่อยได้ทานปูเท่าไหร่ครับ ทำไม่ค่อยเป็นต้องรอพ่อครัวแม่ครัวเขาทำครับผม แต่ปูสดมากครับ ดูสิ ก็คลิปนี้สั้นๆครับผม แค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับผม ช่วงนี้ก็ฝนยังไม่หยุดเลยครับ ตกแรงขึ้นเรื่อยๆครับผม ขอบคุณมากครับ